ผมเมียป้ากำลังมางเลยเนาะ มางปั้นกันบ่เฮ็ดอะไร
ปันกัน
โอ้มา
เครื่องปลากด
ปลาเครื่องพุ่นกันเขาเนาะ
ปลาสูตร
อืม ใส่อาหารมันบ่อยู่ใน
บ่บ่ใส่ขุดคมเลย
มาใช่พ่อ
มาพุ่นไปใช้มอง
โอ้มาได้ใส่หมอกเนาะได้อยู่บ่
ได้ป่า
โอ้ มานี่บ่
บ่เฮาใช้มื้ออื่นไปยาม
โอ้ไปใส่เนาะมือแล้วไปยาม
เออมื้ออื่นไปยาม
อันนี้คันเบ็ดน้ำ
เออ
เอาคันเบ็ดบ่ได้ใส่บ่เบ็ดนี่
ไม่ใช่
อืมเอากลับคืนเนาะ เมื่อยขนาด <laughs> เอาสู้ๆ ทางบ่แม่คือว่ามีแต่กกมังมีนี่ เออหน้าเขา ตอนนี้บรัดอยู่นี่แคมบ้านได้ทุกคนเลยเอามีเมื่อแกงมาอ้อมเนาะยำแรงโอ้ดกเลยเนาะ มากมาใหญ่เนาะ อ่า เอา กราบทักทายสบายดีและสวัสดี สบายดีในยามแรกเด้อทุกคนเด้อ Good evening อ้าวยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของลัดคนเดินทางวิดีโอนี้ พอลัดเดินทางมาฮอดบ้านกะจูนเป็นหมู่บ้านชนบทอีกแห่งหนึ่งของเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตเนาะและก็เป็นหมู่บ้านของพี่น้อง ชนเผ่าบะลู ทุกคนเลยตั้งอยู่ห่างไกลซอกลีกเนาะอยู่กลางภูกลางผามีป่าดง อ้อมหอบหมู่บ้านเนาะเป็นหมู่บ้านน้อยๆมีไฟฟ้าเข้ามาใช้เลยแต่ว่าวิถีชีวิตของคนภายในหมู่บ้านยังคงมีความเป็นดั้งเดิมและมีความเป็นธรรมชาติ เดี๋ยวแปลงถ้วย เออแปลงเอาก็ได้ถ้วยเนาะ โอ้ มันเก่าหรือแปลงเอาเนาะ เออเอาใส่นี่ เคาะเลย จอดคือได้เนาะ ตีคอปอกๆเลย เออ เออแล้วบัดนี้เนาะ อ่าได้หกสีแล้วเฮิดพอเนาะ มีหกสีน้อยแล้วเนาะ สบายบัดนี้ บ่ได้ตำแล้วเขาเนาะ อามาปีกายได้เห็นลานเจ้าบ่ตำเขาอยู่ในปอกๆนี่ นี่วางนี่แหละ เขาไปเส้นละเฮิดหลังนี่
ลูกเขาไปเขาไปอาบน้ำแล้ว
เอออานุเซ่เนาะ
เอออาบน้ำเชเด้
บ้านนี้บ้าน มีน้ำเซกอก
น้ำเช
แม่น้ำเซกอกไหลผ่าน
เออ
แคมบ้านอืมหาอยู่หากินยังพอได้กินอยู่บ่อยช่วงนี้
เออพอได้กินนะ
เออป่าเนาะ ว่าสวนไม่บิ๊กผู้ใดนี่ของจีนบ่พออยู่หลังบ้านนะ
คงผู้บ้านเขาเขาเด้อ
ของในบ้าน
ในบ้านเขา
อ๋อบ่ทางกำลังมีกำลัง
เออเขา
กำลังมีการบุกเบิกใหม่เนาะอืมเอาเฮือนหลังนี้คือ มางเลย
เขามางแล้ว ปะกันเขามาง
ฮะเขาป้ากันแล้วเขามาง
เออ
เอานั่นอีก
เออ
เออผัวเมียป้ากัน
พ่อเมียปะ
อามาปีกายนี่หลังใหญ่เฮือนหลังนี้เฮือนตัวแบบเลย
เออ
ทรงอันนั้นนี่หลังกุ๊บ อืมผัวเมียป้ากันหลังมางเลยเนาะ
มาง
มางปั่นกันบ่เฮ็ดอะไร
เออปันกันเนาะ
มางปั่นกันไม่เป็นนี่
แฟนนั่น
โอ้ไม่เป็นแล้วปั่นกันเลยเนาะ เออนั่นเนาะ อ่า ปั่นกันคือบ่ให้ลูกเขาบ่มีลูกบ่
ลูกยังน้อยลูก
ลูกยังน้อย เอาในนั้นนี่เนาะ ธรรมดาให้ลูกก็ได้
เออก็ได้ลูกใหญ่ลูกอยู่
เออ ป้าบอกแบบนี้นะป้าซำนี้นี่ ตัวนี้นะเช่าบอกเขาบ่ได้มางต้อยบอกแบบนี้ เออตาสีได้เนาะเฮือนหลังนี้งามเด้นี่ เฮือนแปลนข้างใน เอาทุกคนเลาะเบิ่งบรรยากาศภายในหมู่บ้านบัดนี้ ในยามมื้อแลง เป็นหมู่บ้านน้อยๆประมาณสิบสามหลังคาเฮือนนี่แหละ แต่ว่าวิถีชีวิตนี่ น่ามาติดตาม ศึกษาเรียนรู้ บ่อนนี้กำลังเฮ็ดเฮือ เฮือไม้ เพื่อรับใช้ในการ ขนส่ง คนไปมาข้ามฟากว่านั้น แล้วก็ใช้ในการ ไปให้ไปสวนไปหาปูหาปลา กำลังจิกกำลังจอดเนาะ ในส่วนหนึ่ง กำลังใส่ซ่วง โอ้ ส่วนหลายมีเฮือนแป้นบ่ได้ โอ้คนหลายหมู่บ้านนี่ บ้านน้อยๆแต่ว่าคนหนาแน่น <laughs> สบายดีเด้อพอเด้อมีหงสีมาแล้วไผกันเนาะ เออ
ผู้มีผู้บ่มี
ผู้มีผู้มีเนาะอืม หายังต่ำเข้าอยู่เนาะ
อืม
ไฟฟ้าดับแล้วต่ำเอาเนาะ เด้เนี่ยเห็นคกมือ
เออมีแต่ปีนี้แหละมีไผนี่
อ่าได้ได้ไฟใหม่ๆแล้วเนาะ
ปีกายนี่บ่ได้
อืม เอออามาปีกายยังบ่เห็นนั่นแหละ
อืม ปีนี้
อ๋อ โรงเรียนน่ะไปเข้าอยู่ใช่โรงเรียนนะ
อยู่บ้านปฐมนี่
เออเรียนอยู่มองปฐมเนาะอืม อืมอืมอืมสุขศาลาสมมีเนาะ
อืม
ยังเป็นเจ็บเป็นไข้ไปสุขศาลาสมมี
เลย
อืมวัดจะบ่มีแล้ววัดบ้านเฮาเนาะ
อืม
อ่าชนเผ่า ชนเผ่าเฮาส่วนหลายนับถือผีเด้อเนาะพ่อเนาะ อืม โอ้บรรยากาศภายในหมู่บ้านอ้าวศาลยังนั่นน่ะ ศาลจันทร์บ่ โอ้ไปเบิ่งก่อน ขออนุญาตไปเบิ่ง โอ้ได้ฮอดปลาครึ่งบ่เนาะ ข้าวจันทร์เนี่ย <coughs> อ่าโธ่ สารขายบ่ เขามีคนซื้อก็ขายเป็นบ่ หลังนึงห้าแสนพุ่น โอ้
ล้างมือห้าแสน
อ๋อ
ประกันไหม
เออจันเนี่ย
ล้างมือห้าแสน
ใส่ยมซี่นี่เนาะ
ใช้น้ำเชี่ยว
เออ
ใส่น้ำเท
ได้ได้ป่าได้
เออโอ้
ปลาเครื่องปลากดปลาโกด
ปลาเครื่องพุ่นกันเขาเนาะ
โอ้ปลาเข่งเลย
ปลาสูด
อืม อืม โอ้อันนี้หน่วยหนึงนี่ มือหนึงแล้วบ่เฮ็ดนี่อ้าย
โอ้บ่แล้ว
บ่แล้วมือหนึงเนาะ
บ่แล้วมันยาก้
โอ สารยากเนาะ ต้องใส่ไล่ใส่หยังนี่เนาะ
เออ
เอาเอาตัวนี้อันใส่อันนั้นมันบ่ดีเดงมันนี่เนาะ
เออตัวนี้
ฮะ
สบายมัดอันนั้น มันเล็กเออ
มัดบ่ เออ ป่าเข้าทางในทางน้านี่เนาะ เข้าอยู่นี้
เอาเข้าทางน้ำให้เข้าทางนั้น
เข้าไปได้ทางนั้นเนาะ
เข้ามาได้แล้วทางนั้นเลยใช่ไหม
ขับปลาน้อยอัน ขับปลาน้อยเข้าอยู่นี่ก็ได้ปลาน้อย เนาะปลาน้อยเข้าอยู่นี่ก็ได้
มันไม่จะได้ปลาน้อยนี่
เฮ็ดเอาปลาใหญ่เนาะ
โอ้เข้าอยู่นี่ก็มันออกอยู่นี่จะได้อย่างอีก ไม่ได้เลย ไม่ได้แล้วเข้าทางนั้นเข้าออกเข้าออกมาทางนั้น
เนาะ
มีแต่ปลาชิวปลาชิวได้ปะสัก
ปลาซิวเขาออกแล้วปลาซิวเนาะ
มันออกกับปลาชิว
ใส่อาหารมันบ่อยู่ใน
บ่บ่ได้ใส่ขุดคมเลย
บ่ไปแต่คนคุมเนาะ
ตามตะพังเลย
เฮ็ดไปดู
เป็นหูเลย
อืม
มันใช่
คนคุมยัดเขาเลยมันบ่ยัดเข้าหัวเลย
เออยัดเข้าหูเลย
เออ เออ ไปชี้หลางแล้วเนาะ เฮ็ด ขายให้เขาบ่ได้เฮ็ดใส่เองเนี่ย
ใส่เองโอ้ย
อ๋อ ชี้อันล่ะ คึดหยังเดี๋ยวนี้นะแนมพุ่นแนมพี่ <laughs> โอ้ตัวนี้มัน
เออเออตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้ ไล่มันบ่นี่บ่แม่นตัวกบเทิง
โอ้
โอ้ กบเป็นนั่นเนาะอืม
โอ้อันปลาชุมพาดเลยได้ไหนนะ
เออ
นี่แม่ตะคือตะจันเนี่ยเกลือยุบมัน
<laughs> สินค้าน่ะ คันมีคนอยากสั่งซื้อเฮ็ดขายบ่
โอ้บ่มี
สมมุติมีคนอยากได้เนี่ย
บ่อยากเฮ็ดแล้วมันยาก
บ่อยากเฮ็ด มันยากเนาะ
ชื่อโอ้เฮ็ดคันแสนหนึ่ง
ขันแสนหนึ่ง
อืม
แสนหนึ่งแล้วฮะ
อันนี้ ห้าสิบจะเฮ็ดได้หมดมือเฮา เฮ็ดงานมือหนึ่งแสนห้าจะไล่เบิ้งสมัยนี้มันเป็นสมัยตะเกา
เอ่อ ขัดแสนหนึ่งเฮ็ดเนาะ
อืม
โอ้
แค่นึงแล้วเบิ่งเฮ็ดยากเลย
เออ
โอ้
โอ้ทบแบบนี้เลยเนาะ มือหนึ่งบ่แล้วนี่เนาะ
บ่แล้วเบิ่งนี่ เฮาชานนี่สองสามมือเลยบ่แม่นตัวนี้
อ่า
เฮ็ดซ้ำนี่ก็ยังบ่แล้ว
อยากใส่ไล่มันอีกเด้เนาะ
โอ้ อ้าวเฮ็ดนี่
ใช้ไล่เราหินเต็งอยู่นี่ มันหนักเนาะ เอาก้อนหินใส่อยู่นี่
อยู่เต็มเลย
แม่นบ่ ใส่ก้อนหินอยู่นี่มันหนักเนาะ
เออใช่คนนี้นะ
อืม เวลาปลาเข้ามันชูนแล้วก็ลั่นกลึบลงเลย
โอ้
ตัวนี้แล้วมันบ่ตัวนี้นะตัวสามอันเนี่ย
ยังบ่แล้ว
ยังบ่แล้วนี่ก็ อืม เออยังบ่มีตัวนี้เนาะ
อืมยังบ่มี
ยังบ่มีตัวใช้อยู่นี่ กับไล่มัน ไล่ล็อกมัน อืม
โอ้ตะกาชีนอนห้อม
เครื่องมือหากิน
เออ มากิน
เครื่องมือหากินหาปลา
ของธรรมชาติได้
เออ
แต่สมัยโบราณ
แบบพื้นบ้านเขาเอิ้นว่า
สมัยโบราณ
เออสมัยโบราณ แต่ว่าฮอดสมัยนี้ก็ยังใช้งานได้อยู่คือเก่า เออ ใช้ได้ผลคือเก่าปลาเข้าคือเก่า
โอ้คือเก่า
ปลาครึ่ง
โบราณสมัย
ฮอดคนบ่แลกเขานี่คนเข้าก็ออกบ่ได้เด้ดิ <laughs> ได้ยินข่าวว่าเขาว่าทึกจันเนาะทึกจันเห็นบ่
ให้ถึกจัน
แต่เก่าคนดำป่าเด้
โอ้โอ้
ดำไปดำมาไปเข้าบ่จันเขา
เข้าแล้ว
เออ
เข้าแล้ว
เข้าเรียบร้อยแล้วเนาะ หินหนักๆก็เต็งไว้
เป็นพี่น้องอีกพ่อแม่ได้เขา
เขาใส่หินอยู่เนี่ยหนักระดับสิบ
โอ้
สิบโลเนาะ
เออจะเป็นทางใดมัน
ระดับสิบระดับสิบโลน้ำหนักหินเต็งไว้นี่ เดี๋ยวมันลั่นกลึบลงนี่แล้วนะ ออกยากแล้ว ใส่นี่จมน้ำหมดเลย
เออจมน้ำ
เออใส่จมน้ำไว้ สิได้ฝามเนาะ ฝาไล่มันนี่ ฝาไล่จัน คือมือหาปลาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์
โอ้แม่นเลย
อืม ฮอดสมัยนี้ก็ยังใช้งานได้คือเก่า ปลาเครื่องเขาคือเก่า
โอ้ปลาเครื่องนี่
อืม
เก่า
เขาได้อาหารใส่ให้มันให้สิเข้าดีเนาะตะเบิง
โอ้เขาได้อาหารใส่ก็ได้
เป็นกระดูกหมูกระดูก
เขาได้อาหารเขากินอาหารไม่ใช่ตะจันนี่
กระดูกหมูเนาะ
กินก้อนอาหาร
กระดูกนะ
เออกระดูกเพิ่มกับปลา
กระดูกงัวกระดูกควายยัดใส่เนาะ
ได้
ปลามันเน่าๆก็ยังเอาใส่คักล่ะ เออ ใส่ไว้อยู่น้ำเซ
ใส่น้ำเชี่ยว
อืม แม่น้ำเซกอก เครื่องมือหาปลาแต่ดึกดำบรรพ์แต่พ่อแต่แม่แต่ปู่แต่ย่าเพิ่นพาเฮ็ด
แม่น่ะ
อืม สืบทอดกันมาจนฮอดมื้อนี้
เออ
ปีสองพันยี่สิบห้ายังใช้งานได้คือเก่า <laughs> ได้ปลากินคือเก่า
คือเก่าเอ้ย
เออ ขาก็เฮ็ดอยู่บ่แถวบ้านนี่
เออข้าก็เขาเฮ็ด
ขาก็เฮ็ดเนาะ
ขาบ่ได้ได้ไปไงขาเลย
การเฮ็ดคือก็สวย ฮะ
ขาบ่ได้ไปไง
ตัวนี้เป็นปลาใหญ่ตัวนั้นมีแต่ปลาน้อยปลากด
มีแต่ปลาน้อย ปลาน้อยเข้าขาเนาะ สารเฮ็ดคือก็สวย
ปลาลง
โอ้อยู่พุ่นก็โกบของเจ้าอ่ะโกบอยู่พุ่นนะ อยู่ฝั่งนั้นนะ
เออของเฮา
ชี้อันอยู่หั่นกะ
แปดเขาเราเห็น
ว้า แต่ละปีโอ้จะได้ขายแล้วคันเดี๋ยวนี้ล่ะเนาะ บ่พืชป่านะ อืม พยายามพยายามทุกมื้อบ่พยายามนะ
เออเช้า
โอ้ฮอตอนเช้าไปยะ
ตอนเช้าพยายามตอนเช้าพยายามเนาะ อืม มีแต่จอบเอายากแต่ตอนเฮ็ดนี่แหละเฮ็ดแล้วแล้วก็ มีแต่ท่ายามเอาบัดนี้ บ่ใส่อยู่นำล่ะ เอาขอบใจ
เอาเอาขอบใจขอบใจ
เบิ่งไปเลาะเบิ่งเบิ่งนั้นอีก
ไปไปไป
อากาศจะเย็นๆได้มื้อนี้ พายุเข้าอยู่ไสแล้วรู้จักพี่น้องเอ้ยได้ยินข่าวว่าพายุเข้า อากาศเย็นๆหนาวๆ ปีนี้อยากต่างๆฝนตกพายุเข้าอากาศหนาวโลด เดือนเมษาแล้วต้นเดือนเมษาแล้วนี่นะ โอ้งัวหลายเลยเนาะ เดี๋ยวแซวอยู่ กรึ้ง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  อิ่มยานะเบ่งรัวลองอยู่กับโตมัน ผู้มีเฮือนก็สองชั้นแล้วก็มีเด้ ปู้งัวผู้ใดเด้ จะเป็ดหลายเนาะ ปุ่น มีแต่ตัวใหญ่ๆ เอายังเกิดมันห้ำบ่ เออ แปดเก้าโตสิบโตเนาะอยู่ในก็มีอีก
บ่มี
ตัวนั้นคือบอกมานะใกล้บ่นั่นนะ
ไก่
เออ
เป็ดหมูเลย
ฮะ
เป็ดหมู
เออเป็ดหมู
หาซอง
บ่ ญาติกันกินห้ำ ห้ำนี่ห้ำ ห้ำเขาให้ได้สีแดงเนาะ
เออ
อืม ตัวนี้มันบัวจะแพ้หมู่เนาะ ยานหมู่ ตอน โอ้น้ำบาดาลอยู่นี่เนาะน้ำบาดาล โอ้หก ยังตามเข้าด้วยโคกมือเนาะเฮือดเจ้าเนาะ อืม เดี๋ยว ยังเหลือได้เข้าเข้าป่ายเข้าเปลี่ยน สาก กกกกกไปเบิ้งน้ำสร้างบาดาล ตัวนี้นะคุด ยังนี่คุดห้องน้ำเนาะ เอาไม้กวบไว้ เฮ้ยยังนะปลูกผัก กำลังแตกเนาะ ผักยังในหอม หอมป้อมบ่ หอมซี่ผักกาด อ๋อ ใช่ขี้งัวได้เนาะ
โดย
อืม กำลังแตกเลยเด้ เอาน้ำใส่หด น้ำบาดาลนี่บ่ โอ้ ตั้งแทงไว้นี่เนาะ โป้มเลยบ่โป้มมาใส่เลยบ่นี่ เออ อยู่นี่ต่างหากอยู่นี่ ใบใช่เนาะอีลาเนาะบักหนักๆน่ะจะหิว <laughs> ถือปันข้าวพร้อมกินข้าวไปนำเลย ตักน้ำเมื่อใส่ไกลบ่เฮือนนะ ปลาเลย เอาตัวนี้ เพมัดผงก่อน มาดูบานไม้ดอกไม้บางชนิด ก็เป็นดอกแล้วนะ วานมื้อซื่นนี่บลัดได้ไปเลาะเบิ่งแถวบ้านห้วยหอง ดอกไม้แถวดงแถวภู บานดอกงามงาม เดี๋ยวพาทุกคนเลาะเบิ่งบรรยากาศทางนี้ มีหยังที่น่าไปตา ศึกษาเรียนรู้ วิถีชีวิตและวัฒนธรรมภายในหมู่บ้าน ออกบกสามฤดูนี่เนาะ
แม่น
กกต่ำๆมันเป็นมากแล้วจักเทื่ออะไรเป็นนี่
สองสามเทื่อแล้ว
โอ้เป็นได้สองสามเทื่อแล้วเนาะว่าดกคักอยู่ได้ เออขัดฝนตกห้ามมันนี่แห้งมันสิจับดีเนาะ
มื้อนี้บ่ได้ฝนบ่ได้
เอออันนี้ฝนยังไม่ได้ตกเลย สัญญาณได้อยู่บ่สัญญาณอยู่นี่
ได้อยู่บางเทื่อก็ได้บางเทื่อก็บ่ได้
เออของเฮา ซี จี เลยนะ ขึ้น ซี จี เลย หลักเก้าแล้วเจ้าใช้หลักยัง
ถ้าเก่าคือกัน
หลักเก้ากันเนาะแต่มันขึ้นเป็นบางบาทเนาะเออบาทได้บาทบ่ได้ อืม ของบรัดพอดี ปั๊บจับขึ้นมาปั๊บมันได้ <laughs> ให้เดือนสองสันหลังงามคักเนาะ
มันยังบ่แล้ว
<laughs> โอ้ ขะไดลีลาคักเลยขะไดโอ้ เด่นโดดเด่นขนาดขะไดขึ้นเนาะ อ่า งามคัก บัดโบกขะไดแล้วให้งามได้เหือดเจ้านี่นะ โบกขะไดใส่บัวมันอีกโอ้ เหือดสองสั้น ทางงามเลยติดแผงโซลาร์เซลล์อีกทางนา ไฟฟ้าเข้าครบชุด <laughs> ลูกสาว ลูกสาวแท้เนาะเออ
เขาแล้วมาคือเป็นล้อ
มาได้ใช่นี่นะ
มาอาบน้ำ
เอออาบอยู่ซี่เห็นบ่
เอออาบน้ำเซ
สบายเลยอาบน้ำซีเนาะ มันจะบ่ได้เปลืองน้ำไฟฟ้าอยู่เทิงเนาะ <laughs> เออเพิ่นบ่มีบ่ ไปใส่น้ำซีเอาเนาะอืม ร้านขายเครื่องบ่อยู่นี่ เออ ร้านขายเครื่องขายของ ประจำหมู่บ้าน <laughs> ขายข้าวต้มข้าวนมอยู่นี่เนาะเฮ็ดหยังแม่ สบายดี มันชวนแม่เฮ็ดหยังนี่
เฮ็ดย่างเฮ็ดชลิงลูกเอ้ย
เฮ็ดสวิง อืม เอามันขาดแล้วใช้ตัวนี้ยิบบ่
เออ
ครอบมันนี่มันยังในหวายบ่บ่แม่นเครือเนาะ
แล้วแม่
เครือ
เพื่อ
อืม ใช้เครือ เอาตัวนี้ ทักไป
ทักนี่จึเน็บ
ไม้ยังอันนี้ไม่พุ่งบ่แม่
ไม่พง
อืม ตอกไม่พุ่งเนาะ หากมาแต่ซ้อนบ่นี่คือว่ามีแต่ขี้ตมในทรงแม่
หาแต่ หาเต็ม
<laughs> หากมาแต่ซ้อน
ไปคดมันไปคดมัน
มาแต่ขุดมันเออ ได้หลายบ่ปีนี้
บ่ได้ลายลูกเออ
สิแล้วแล้วบ่
ยัง
ยังเนาะอืมขายมันแล้วได้ใช้ซอยบักใหญ่เนาะ
ขายวิกบ่แม่นขายมัน
<laughs> ขายไปวิก <laughs> เออ ละเอียดเลยแม่เฮ็ดเนาะ เลยคักแน่เราคักแน่
บ่ได้
เอาแล้วคือบ่เอาตัวนี้ยิบนี่เสือกนี่เสือกฟางนี่ใช่ไหม สีแดงๆอ่ะ
ค่อยเออค่อยเฮ็ด
เออคอยเฮ็ด เอาตัวนั้นใส่ตำลังเนาะ ตัวนี้ก่อน
เออ
อืม
มันตะปรางตัวฮะ
เดี๋ยวไอ้ตรงตามากัดก่อน
<laughs>
ลูกตะเกียเออ
ตื้อเลยไหม ถ้าจะ
อันนี้ร้านบ่เนี่ยร้านไส้บ่เนี่ย
ล้านเออ
เอ อ <laughs> เอาบรรยากาศยามมื้อแลงโอ้เฮือนแปลนหลังใหญ่เลยเนาะนี่เนาะ
เฮือนล้าน
เฮือนลานทราย โอ้ หากะแล้วได้เฮือนนี่เนาะ
เออ
ยังใหม่ๆเลย อ่า
ใช้ห้า
ฮะ
ใช้ห้าเฮ็ดเฮือน
อืม พอเฒ่าเนาะพอเฒ่าในเฮือนในเฮ็ดให้เพิ่น
เออเฮ็ดให้ล้าน
เฮ็ดให้หลานชาย อืม เอาไปก็เด้อแม่เด้อขอบใจ
โชคดีลูกเอ้ย
โดยโดยโดยอยู่ดีมีแฮง บรรยากาศภายในหมู่บ้านนี่ก็สิมีประมาณนี้เด้อทุกคนได้ วิถีชีวิตและวัฒนธรรมประเพณีเนาะ การใช้ชีวิตการเฮ็ดกิจกรรมหยังต่างๆในยามแลงๆมีประมาณนี้ เอา ขอบบุญขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้เนาะ ซอยเบิ่งโฆษณาให้บลัดจนจบเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บลัดเฮ็ดคลิปในครั้งถัดไปเนาะคลิปนี้จะได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์คอมเมนต์ แสดงความคิดเห็น คลิปนี้ลาทุกคนไปก่อน เจอกันคลิปถัดไปสบายดี บ๊ายบาย หนาวเนาะพ่อเนาะ ทางไฟพิงเลย <laughs> ฝนตกฝนตกอยู่ใส่แล้วบ่จักคำฝนตกแล้วมันต้องหนาวไปนี้เราได้ หนาวเดือนสี่เนาะ <laughs> หนาวเดือนสี่เดือนห้าแล้ว เดือนห้าลาวแล้วได้ เดือนสี่นี่ก็เดือนสี่สากลแล้วเด้ เมษาสากลละ